มาและก็ที่จะเดินไปข้างหน้า การวิเคราะห์ของเราวัลตันซุรนัฟซิก การที่เราวิเคราะห์ลักษณะวิเคราะห์ตัวเราชีวิตของเรา เราวิเคราะห์สถานการณ์ยุคที่ผ่านมากับยุคที่จะไปข้างหน้า มันเป็นการดีในการที่เราจะเปลี่ยนแปลง มันไม่มีอะไรที่จะดีกว่า ในการที่เราจะเดินไปข้างหน้าก็คือการเปลี่ยนแปลงให้ไปสู่ในเรื่องของที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอามัลอิบาดัต มันจะต้องปรับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต้องปรับ เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอย่างชัดเจนว่าอาลามะห์กิยามะห์ก็คือคนจะต้องปรับไปสู่ตะมัดดุน ปรับไปสู่ความเจริญ ปรับไปสู่ในสิ่งที่สวยงาม เพราะมันนึ่งเป็นอาลามะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศว่า มัสยิดเมื่อมีการประดับประดาทำให้สวยทำให้งาม ก็เป็นอาลามะห์หนึ่งของวันกิยามะห์แต่ก็มันเป็นปัจจัยมันเป็นสิ่งที่จูงใจเก็บแก่ อะไรก็เรียกว่าสับบุรุษ ซึ่งมีความยินดีมีความปลอดโปร่งขึ้นมาเมื่อมีอะไรสวยๆงามๆมันก็ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพาหนะไม่ว่าจะเป็น สิ่งแวดล้อมต่างๆ เพื่อนก็มีความสำคัญนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็จะแสวงหาเพื่อนแต่เพื่อนเก่าก็จะไม่ทิ้ง แต่นิสัยของคนเรานั้นมันแปลก นิสัยคนเรานั้นแปลกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ เพื่อนเก่าที่เดินมาเป็น หลายปีหลายสิบปี พอปลายๆมันจะแยกกันไปหาเพื่อนใหม่ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่ เพื่อนเก่าต้องรักษาไว้ เพื่อนใหม่ก็ต้องมา เพื่ออะไรเพื่อที่จะขยายเพื่อที่จะพัฒนาเพื่อที่จะเป็นต้นทุนในการที่จะต่อยอดในเรื่องของการงาน จำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนใหม่ แต่เพื่อนเก่านะรักษาเอาไว้ แต่ด้วยอาดาตนะ พอไปเลยก็ ไม่รู้ไปไหนเลยเพื่อนเก่า ถ้ามีเลยก็ไม่แรงด้วยล่ะ อันนี้คือสิ่งที่ มองข้างหน้าไม่ได้แลข้างหลัง แต่เราเป็นอุมมะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องเลี้ยวแลหลังกันและก็แลข้างหน้าด้วย ในทุกเรื่อง ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน เรามา ที่ผ่านมาเป็น5 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเราแลความเจริญในบริเวณบ้านเรา มันไม่เจริญปัจจุบันนี้มันเจริญ ระดับหนึ่งอีกระดับต่อไปก็เลย ก็มีความเจริญ ของชายของเล่นของอะไรก็พัฒนากันหมดเลย แต่มันมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง มันพัฒนาเช่นเดียวกันแต่พัฒนาในเรื่องของ ความ ถดถอยขึ้นมา พัฒนาในเชิงที่ว่าลงเหวก็มี เมื่อก่อนมันไม่มี แต่ตอนนี้มันมีหมาก ยาเสพติดไม่มีที่ก่อนตัวนี้มันมีหมากมันพัฒนาเหมือนกัน ก็อีกชุดหนึ่ง อันนี้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ศาสนาจะต้องยืนหยัดและก็จะต้องมีความมั่นคงจะต้องมีความแข็งแรงเพื่อที่จะ ประคับประคองสิ่งเหล่านี้ ศาสนาจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดจำเป็นที่จะต้องทำงานจำเป็นที่จะต้องตักเตือนอัดดีนุนนาซิฮะห์ เพราะศาสนาต้องการพัฒนาไปข้างหน้าบิตามัดดุนบิลเอาลา ต้องไปข้างหน้าให้ได้ศาสนา คำว่าไปข้างหน้าก็พัฒนาจากไม่รู้ให้รู้ ไม่ใช่ไม่รู้แล้วก็ถอยหลัง ลูกก็เช่นเดียวกัน อาลามะเกียามะห์ที่สำคัญที่สลดใจที่สุดก็คือ ลูก ไม่ฟังในการตักเตือนของพ่อแม่ อันนี้คือเรื่องสลดมากเลย เมื่อพ่อแม่แรงด้วยลูกลูกไม่ฟัง นี่อาลามะเกียามะห์เช่นเดียว พอปลายๆที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอาลามะเกียามะห์น่ากลัวเหมือนกันก็คือ เมื่อ ภรรยายืนข้างหน้า แล้วก็เป็นผู้นำ อันนี้ก็มีส่วนหนึ่งเหมือนกัน ไอ้ก็นี่ก็คือพยายามที่จะรักษาความเข้มแข็งของเราชาว ก็เรียกว่าอุมมะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ก็เรียกว่าเป็นอุมมะห์ที่จะต้องเข้มแข็ง มาเลยหะดีษนบีมาจากอัลกุรอานนะ ก็ไม่ได้เตรียมการแต่ว่าจะมาคุยตรงนี้นะ เลยอายะห์อัลกุรอานสักอายะห์นึง เราก็ใช้เวลาปกติแหละ วัลลซีนะตะบะวะอุดดารวัลอีมานมินกับลิฮิม ยุฮิบบูนมันฮะจรอิลัยฮิมวะลายัจิดูนะฟีสุดูริฮิม อัลกุรอานบทนี้ได้กล่าวถึง กลุ่มชนอัลอันซอร อันซอรนี่ก็คือกลุ่มชนที่อยู่มะดีนะห์ กลุ่มชนที่มีจิตใจที่จะ ช่วยเหลือคน อันซอรไม่ใช่นาซอรอนะ อันซอร กลุ่มชนแต่แรกมีฮิจเราะห์ ฮาจาเราะห์และก็อันซอร อันซอรนี่ เห็นใครลำบากไม่ได้ ไม่ใช่ช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้คิดช่วยเหลือโดยให้ความรู้ เขาพยายามจะ ไปหาคนที่ คนนุ่ม คนนุ่ม แล้วก็ช่วยเหลือคนนุ่ม ให้เข้าสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อคนนุ่มๆนี่เขาพยายามเชิญชวนพยายามดะวะห์ให้เข้ามาอยู่ในแนวทางของศาสนาศาสนานั้นเดินได้ ศาสนานั้นแข็งแรง หมู่บ้านนั้นเจริญณวันนี้ที่เรามองว่าทำไมหมู่บ้านนั้นนี่มันไปไม่รอด ก็เป็นแรกคนอายุเท่าไรอยู่สุเรา ให้ยกของ25 โล30 โลนี่ยกไม่ค่อยรอดแล้ว อันนี้พัฒนามันไปไม่ได้ สมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเน้นในเรื่องของชะบาบ หน้าที่ของเราคนอาวุโสนี่ทำปือให้คนชะบาบให้คนวัยรุ่นมามัสยิด เมื่อคนชะบาบได้มามัสยิดคนวัยรุ่นมามัสยิดได้ อายุ20อายุ25อายุ30ในกลุ่มนี้ถ้าอยู่มัสยิดหมู่บ้านนั้นเจริญ ทำอะไรก็คล่องทำอะไรก็ง่าย แต่ทุกเรื่องถ้าเราทำนั้นไม่ต้องจ้างเลย เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมองกลุ่มนี้แหละมารวมตัว โดยมีวิธีการโดยมีแนวทางมีการมุชารัตจะทำอย่างไรณวันนี้ถ้าเราถามว่ากลุ่มนี้อยู่ตรงไหนแล้ววันนี้ ทำไมในมัสยิดทุกมัสยิด ไม่ใช่ของมา พบไปเล่ที่อื่นแรงกว่าเราเลยก็ คนที่อาซานน่ะคนที่เสียงไม่ออกแล้ว คนที่มาก่อนเพื่อนคนที่ไม่ปายาแล้ว คนแข็งแรงไม่ค่อยได้มาก อันนี้คือความจริงมันเกิดขึ้นตามคำพูดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่คำพูดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นบีบอกกล่าวนะเพื่อย้ำเตือนให้เราต่อสู้ ไม่ใช่ว่านบีแรงพันนั้นมันเกิดพันนั้นแหละเราก็ปล่อยให้เป็นแบบนั้นแหละไม่ใช่นบีบอกตรงนั้นอันตราย ตรงนั้นมีเสื้อ ท่านจะไปไหมถ้าจะไปตรงนั้นต้องพร้อมด้วยอาวุธต้องพร้อมด้วยเครื่องมือ ศาสนาก็เช่นเดียวกันที่นบีบอกว่า อาลามัตเกมัตมันจะเกิดเมื่อว่าคนชาบัตคนวัยรุ่นไม่เข้ามัสยิดไม่เข้าอยู่ในเรื่องของการเรียนรู้อันนี้อาลามัตเกมัต เราก็จะต้องผลักดันสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้น ลักษณะเอากลุ่มนี้มาอยู่ที่มัสยิด เพราะมาเป็น ก็เรียกว่าเป็น ก้าวลักหันอุตุเมือง มันคือkemajuan เป็นก้าวที่จะเกิดการพัฒนาขึ้นมา นบีดึง อุซามะห์มาเป็นแม่ทัพอายุ17ปี เป็นแม่ทัพทหารนะ จนกระทั่งว่าซอฮาบะห์เฮ้ยเอาทำไมเด็กเกินเป็นผู้นำได้อย่างไร แต่ไม่ใช่เด็กทุกคนเราจะให้เป็นคนนำได้นบีก็จะต้องมองศักยภาพของคน แม้เด็กคนนี้มันอายุน้อยก็จริง แต่ศักยภาพความรู้ความถนัดความเชี่ยวชาญอะไรมัน ก็ว่า kepintaran ความฉลาดปราดเปรียวมันมีอยู่เหมาะสม แล้วก็อย่าปล่อยนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อคิดที่จะแต่งตั้งคนนู้นขานคนนี้ขาน สุดท้ายนบียังไม่ได้แต่งตั้งนบีก็เสียชีวิตอบูบากัรก็รับช่วงแต่งตั้งเลยให้เป็นแม่ทัพเพราะนบีบอกแล้ว พวกเราก็เช่นเดียวกันนะมีอะไรที่ว่าคนที่พอได้เราดึงเข้ามาให้เขานั่นแหละ ยอมเสียสละ อย่าอยู่จนว่าคนเด็กทำงานไม่ได้ หลายมัสยิดผมมองว่าอยู่จนว่าเด็กทำงานไม่ได้เลยเด็กไปหมด อันนี้ก็ อัลกุรอานได้สอนอะไรกับกลุ่มอันซอรนะ คนอันซอรนั้น รวมตัวแล้วก็มีความตั้งใจ ที่กลุ่มที่อยู่มะดีนะห์เนี่ย พวกเขา ได้ความรู้ก่อนที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะอพยพ กับลิฮิมยุฮิบบูนะมันฮะจรอิลัยฮิม อัลกุรอานบอกว่ากับลิฮิมก่อนที่ พวก มุฮัจิรินจะอพยพนี่พวกเขารักแล้ว แสดงว่าคนมะดีนะห์คนที่ พยายามที่จะเอาความรู้ เพราะเขาได้ยินคำพูดของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเราจะต้องการจะพัฒนานี่จะต้องมีความรู้ มันอารดัดดุนยาบิลอิลมีนบีบอกว่า ต้องการจะพัฒนาในเรื่องของดุนยาก็จะต้องมีอิลมีจะต้องมีความรู้ ต้องการพัฒนาเรื่องมายัง บิลอาคิเราะห์บิลอิบาดะห์บิลอิลมี เราต้องการให้มายังของเราให้มันสมบูรณ์มายังแล้วเมื่อกับนบีที่บอกว่ามายังแล้วมันละซาดมายังแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ก็ต้องบิลอิลมีจะต้องมีอิลมูเช่นเดียวกัน ถ้ามายังไม่มีอิลมูมายังให้ปล่อยมายังให้เสร็จ อันนี้ก็คือทุกครั้งที่เราอยู่ใน มัจลิสหรือว่าฮะลากะฮ์ ของอิลมียะห์อิลมูนี่ มาลาอิกะฮ์ก็จะบันทึก มาลาอิกะฮ์ก็จะบันทึก เมื่อหนึ่งเมื่อใดเรามีความตั้งใจนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าผลบุญของผู้ที่ จับ ความรู้แต่ละเรื่องได้นั้น ผลบุญของเขาในหนึ่งเรื่องเท่ากับภูเขาอูฮุด ภูเขาอูฮุดถ้าคนที่เคยไปมะดีนะห์ ที่นบี ทำสงครามอูฮุด ก็จะเห็นภูเขา สูงแล้วก็ใหญ่ หนึ่งเรื่องที่เราจับได้เวลาครูสอน หนึ่งผลบุญเท่ากับภูเขาอูฮุด ถ้าได้สองเรื่องถ้าได้สามเรื่องถ้าได้สี่เรื่องผลบุญแต่ละคืนเรามาก ถามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับใคร ให้กับมุฮัมมัด ไม่มีหรอกนบีอื่นๆที่จะมีพิเศษกว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มี นี่คือความภูมิใจของเรา นี่คือที่สถานที่ที่มะดีนะห์นบีเน้นในเรื่องของการอิลมูและก็มีในเรื่องของการช่วยเหลือ ที่มักกะห์นบีทำงานอย่างไร อิลมูบีอากีดะห์ด้วยศรัทธาด้วยอีมานอากีดะห์อย่างเดียว แต่เมื่อมีอากีดะห์แล้วเมื่อเป็นมุสลิมแล้ว เราจะต้องเอาก็เรียกว่า อะไรอะวิธีการของมะดีนะห์มาพัฒนามาใช้ เพราะพวกเราเกิดมาเป็นมุสลิมหมดแล้ว เรามาเสริมในเรื่องของอากีดะห์มาตกแต่งอากีดะห์เรา ให้รู้จักอัลลอฮ์ให้รักอัลลอฮ์ แล้วก็อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มอากีดะห์เพิ่มอีมานซีดัลอีมานก็เพิ่มโดยการที่เราทำอามัลอิบาดัตอย่างถูกต้อง อิบาดัตอย่าทำมาก ทำน้อยๆทำให้ ก็เรียกว่าอิสติกอมะห์ต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้ถูก อย่างไรคนเลยที่อ่านกุลวัลลอฮ์ไม่ถูกแต่อ่านมากนะ อ่านกุลวัลลอฮ์เนี่ย กุลวัลลอฮ์เนี่ยอ่านได้ทุกคนและกินดูรีเนี่ยพวกก็ฟัง ว่าจบอ่ะรอยต้องรอยแป๊บเดียว ถูกไม่ถูก ศาสนาเน้นเรื่องถูก เน้นเรื่องซอ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็เหมือนกับเวลาตะฮลีล มอลเร็วบางคนเร็ว มีผลไม่มีผลใช้ความรู้สึกจิตใจของเรา เราตะฮลีลตั้ง1,000วันหนึ่งแต่จิตใจไม่ได้ขยับสักนิดหนึ่งแสดงว่ามันไม่มีความถูกต้องอยู่ ถ้าหากว่าเราอ่านถูก จิตใจของเราอ่อนโยนจิตใจของเราก็มีการ อะไรว่าไม่แข็ง ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่กระด้าง ไม่กระด้าง แรกๆอาจจะ อะไรก็เรียกว่ามามัสยิดก็มายัง มีความรู้สึกว่า ละอาย เฮ้ยไม่เคยมามัสยิดพอมามัสยิดสักทีเพื่อนเล่ก็เลยไม่กล้ามา อันนี้มันมีมัสยิดในจังหวัดกระบี่ผมจะว่าอยู่โซนเมือง มันไปมัสยิดที่ไม่เคยไปมัสยิดพอไปมัสยิดที่นึงคนนี้ถามนู่นถามนี่จะว่าไม่หันไปมัสยิดเลย แทนที่จะมาคุยทำให้ มีจิตใจอ่อนโยนมาพูดคุยเป็นมิตรสร้างมิตร ไปเมื่อกับว่าจะประณามเมื่อว่าจะเป็นอะไรก็ทำให้คนนั้นไม่หันเข้ามัสยิดเลย ทำให้เราคนที่มามัสยิดก่อนนะ พอเห็นคนมาถือว่าเป็นคนแปลกหน้าก็เลยเที่ยวถามเที่ยวถามทำให้คนไม่ห้ามมา อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันเป็นเขาเรียกว่าฮิกมะห์ ฮิกมะห์ ถ้าหากว่าเรามีใจในเรื่องของ อะไรก็เรียกว่า lemah lembut lemah lembut ก็คืออ่อนโยนพูดคุย สร้างมิตร อันนี้พอว่ามาสักทีนะเด็กที่มาสักทีก็ไม่หันมา แต่เหลือแต่พอเราคนแก่ๆเลย เพราะเราสร้างมิตรไม่เป็น มันต้องสร้างมิตร บางทีเราสร้างลูกเราผมก็พยายามชวนลูกมาก็ ไม่วันได้มา เมื่อวานนู้นนี่มันไล่เรื่อง อันนี้กระด้าง พอใจกระด้างมันเร่งก็ไม่ค่อย ข้าวไม่ค่อย รู้เรื่อง คำว่าไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ใช่ไม่รู้ฟังนะรู้ฟัง เราเร่งอะไรมารู้ฟังแต่มันไม่เข้านี่ มันไม่ตาม ในศาสนาอิสลามก็ต้องการให้ว่า อะไร วารซุกนีฟะฮมัน วารซุกนีคือให้มีอิลมุแล้วก็ให้ฟะฮัม ให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ ดูอีกอายะห์หนึ่ง อายะห์หนึ่งสักประมาณสัก5 นาทีเลยอายะห์หนึ่ง วะลายะญิดูนฟีซุดูริฮิมฮาญะตันมิมมาอูตูวะยุซิรูอะลาอันฟุซิฮิม วะลากานะบิฮิมคอซอซัน วะมันยูกอชุฮะนัฟซิ ฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนะ วะลายะญิดูโอ้อ่านผิดวะลายะญิดู และเมื่อคนมุฮาญิรีนได้มาถึง วะลายะญิดูยะญิดูนี่kedapatan kedatangan fi sudurihim hajatan mereka mencintai ia orang-orang muhajirin yang berhijrah ke mereka itu muhajirin kepada mereka ahli Madinah Ansar, dan tidak ada di dalam hati mereka itu perasaan berkehendak kepada apa yang telah diberikan kepada orang-orang muhajirin. คนมะดีนะห์ ที่มาสามารถยืนหยัดได้มันเป็น แผ่นดินที่มุนาวะเราะห์เพราะจิตใจของเขาบริสุทธิ์ เขาไม่ได้หวังเลย คนที่อพยพมาก็ไม่ได้มองว่า ลองหาวิธีเพื่อเอาอะไรกับผลประโยชน์จากคนที่มา และในคนนี้เขาพาอะไรมา เรามีอะไรพอได้ค่ายให้เข้ามา เพื่อที่จะเอาผลประโยชน์ เนี่ยเขาอพยพมาบ้านเรา เราก็ พูดคุยทำดีนั่นแหละพูดคุยทำดีนู่นนี่นี่เป้าหมายก็คือต้องการจะขายของเป้าหมายก็คือต้องการจะเอาผลประโยชน์ คนมะดีนะห์ไม่มี เขาไปถามเรื่องราวต่างๆแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะให้ อันนี้คนมะดีนะห์ บอกว่า ในหัวใจของเขาเนะวะลาฮาญะตันมินมาอูตูไม่มีฮาญัตสักนิดหนึ่งที่จะเอาผลประโยชน์ของเขา นี่ไม่มีบ้านไปอยู่บ้านฉัน เช่าค่าเช่าไม่แพง อันนี้ไม่มี อันนี้คนในอดีตในสมัยของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปัจจุบันนี้มันเปลี่ยน ถ้าว่าเปลี่ยนนานแล้วไหม ถ้าเราบอกว่านานแล้วไหม มันก็ไม่นาน ที่เราบอกว่าไม่นานเพราะเราสามารถที่จะสัมผัสได้คนในยุคก่อนเรา บรรพบุรุษก่อนเราประมาณสัก10 ปีก่อนเรา ที่ก่อนเราเนี่ย ตอนนี้เราอายุ60แล้วก่อนหน้านั้น ก็ยังมีการให้อยู่ ยังมีการให้อยู่เราไปตรงไหนก็แล้วแต่เอาที่ดินนี้เอาให้มึง ถ้ารู้จักดินมักตัวนี้ให้ตัวนู้นให้อันนี้ จีปลูกต้นไม้ต้นนึงไปปลูกที่ดินของกูก็ได้ ยังมีการให้อยู่ ในความรู้สึกความก็เรียกว่า ใจดีนะมันมีอยู่ก่อนนั้นเพิ่งมาเปลี่ยนไม่นาน เมื่อวัตถุนิยมความนิยมเข้ามาต่างๆนี่ ขาหมด แม้กระทั่งว่า อะไรที่ เราเหยียบเราไม่กินพอตรงนี้มันมีมูลค่าขึ้นมามีมูลค่าหมดเลยคิดค่าหมดเลย แม้กระทั่งว่าจะเดินผ่านหน้าบ้านจะเติมบ้านสวนไม่ได้เลยตอนนี้ อันนี้คือมันเปลี่ยน บางทีก็เดินไปได้ข้างบ้านก็เดินไปได้ เขาให้ แสดงว่าคนแต่เล็กเพราะไม่มีสิ่งจูงใจมากมายที่จะมาสนองความหัวใจของตัวเองนะอะไรอะไรก็ให้ แต่เมื่อเห็นคนนู้นได้นั้นเมื่อคนนั้นขี้เหนียวคนนี้ขี้เหนียวเราก็ยับจะขี้เหนียวกัน แม้กระทั่งว่าจะทำความดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังขี้เหนียวกับอัลลอฮฺด้วยซ้ำไป เราขี้เหนียวกับคนอื่น ใช่ไม่ใช่ของเขามันเป็นของเรา อัลลอฮ์ให้เราเราขี้เหนียวก็เป็นเรื่องนึง แต่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้นี่ เงินที่บ้านของเราเงินในเป้าของเราทรัพย์สินที่ทำว่าของใครของอัลลอฮ์แต่เราขี้เหนียว กับเจ้าของเราขี้เหนียวเลย เพิ่งมาขี้เหนียววันไหนอ่ะไม่นาน ไม่นานที เพราะหนึ่งต้องสื่ออันนี้ต้องสื่อทุกเรื่องจะต้องใช้ตังกันแหละขี้เหนียว พอก็บริจาคทำนู่สักรอยต้องรอยโอ้ไม่มีตาเอา20 บาทได้มั้ย ก็มีเหมือนกัน ผมไม่ห้ามไปแรงอ่ะแต่ที่อื่นผมแรง อันนี้ว่าจะทำมิมบาร์ในราคาประมาณ 80,000 ค่าหมายไม่ได้คิดที่สอบถามว่าทำให้สวยทำให้ดีทำให้งามประมาณ 80,000 เดี๋ยวจะทำไปก็บริจาค ใคร ก็ว่าไปตามเรื่อง เราจะตั้งคนนี้คนนี้รับบริจาค อันนี้ก็ เมื่อเราเข้าใจเรารู้ตัวเองว่าที่เราได้มาเจ้าของคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราจะทำงานเกี่ยวกับอัลลอฮ์ เกี่ยวกับเป็นอิบาดะห์อย่าขี้เหนียว ทำตามที่เรามีกำลัง เรามีกำลังเท่าไรเราให้แล้วนั้นเรายังใช้ได้เรายังกินได้ก็ให้ไป แล้วก็อัลลอฮ์ก็จะ ช่วยเหลือเมื่อเราช่วยเหลืออัลลอฮ์อินตังซุรุลลอฮ์ยังซุรกุม เมื่อท่านช่วยเหลืออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือท่าน เราจะให้อัลลอฮ์ประทานลงมาเงินก้อนนึงแล้วก็สร้างนู่นมันเป็นไปไม่ได้ อัลลอฮ์จะประทานลงมาด้วยการทดสอบให้ผ่านคนนี้ผ่านคนนี้ผ่านคนนี้ แล้วก็อัลลอฮ์ก็ให้เกิดในสิ่งนั้น อันนี้คือวิธีการแล้วก็ให้เราเข้าใจสิ่งนั้นครับเมื่อเราสามารถที่ปรับ เปลี่ยนชีวิตของเราได้ตกแต่งชีวิตของเราได้นั้น โดยการบิดูในชุฮาไม่มีการขี้เหนียว ฟาอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนกลุ่มนี้แหละ จะเป็นกลุ่มที่สำเร็จ มุฟลิฮูนคือความสำเร็จชัยชนะจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับคนมะดีนะห์ เช่นเดียวกับคนมะดีนะห์เมื่อเขาช่วยเหลือคนเลวนั้นเขาไม่ได้คิดที่จะเอาลบนี่กูให้ยืมไม่ใช่ คนมะดีนะห์ในสมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีคำว่าให้ยืม ช่วยเหลือพวกมุฮาญิรีน แต่การยืมคำนี้มันมีอยู่ในเรื่องของศาสนายืมแล้วต้องใช้ลบมีอยู่แต่การช่วยเหลือของคนมะดีนะห์ ในยุคแรกก็คือให้ไม่ได้คิดว่าจะเอาลบ อะไรที่เขามีความจำเป็น ไม่ใช่มีความอยากได้นะ มันต่างกัน คนที่เดินทางมาเขามีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้งานเขาให้ แต่ถ้าหากว่ามีความอยากได้อันนี้ต้องคุย เห็นนั่นเอากูอยากได้นั่นเห็นนี่กูอยากได้นี่อันนี้ต้องคุย บางทีให้ยืมก็ได้บางทีค่ายก็ได้ ถ้าความอยากได้เห็นรถไหมนี่กูอยากได้อยาก ชอบไปรถนี้ ของเรามีแล้วแต่ว่ามันอันนี้สว่าอยากได้เลยกันนี่ก็ต้องคุยวิธีการที่อยากได้ต้องทำแบบไหนอาจจะค่ายอาจจะยืมอาจจะอะไรก็แล้วแต่นี่อันนี้ก็เรื่องนึงเรื่องศาสนามันมีการแบ่งแยกเช่นเดียวกัน ครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงดลจิตดลใจให้พวกเรา รู้จักตัวเอง รู้จักตัวเอง เมื่อเรารู้จักตัวเองเนี่ยแน่นอนเรารู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะใน อุลามะได้บอกว่า คนที่รู้จักตัวเองคนนั้นก็รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขายอมที่จะ ขาย ชีวิตของเขา ทรัพย์สินของเขาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขายบนความคิดขายบนการ ก็เรียกว่าอะไรมีการ ตะฟักกุรมีการฟิกีรไม่ใช่ ให้ทั้งปี เมื่อมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งบอกกับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยารอซูลุลลอฮ์ฉันต้องการจะทำบุญ ทรัพย์สินของฉันหมดเลยให้หมดเลยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามถ้าจะทำจริงๆเอาสักซุลุสนึงก็พอ1 ใน 3ก็ทำไปที่เหลือนั่นก็เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อตัวเองด้วย ทรัพย์สินของเราเราทำอิบาดะห์อะไรก็แล้วแต่ต้องเพื่อ พวกลูกหลานหน้าที่เราจะต้องรับผิดชอบ ร่างกายชีวิตของเราหน้าที่ที่เราจะต้องรักษาเมื่อเจ็บเมื่อไข้เมื่อไม่บายมันก็จะต้องใช้ปัจจัยนี้แหละจะต้องใช้เงิน รักษาโรคไปนู่นไปนี่เงินทั้งปีเราจะต้องเก็บส่วนหนึ่งไม่ใช่ผมเรียกว่า ไม่รู้จักเจ้าของสะดวกใจหมดไม่ใช่ต้องเพื่อ100 บาทเพื่อสัก10 บาท 1,000 บาทเพื่อสัก50 บาทก็ว่าไปรายได้ของเราเดือนหนึ่งเบิ้ลเรือก็ในเดือนนี้ก็เราแยกเอาประมาณสัก100 บาท200 บาทอันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์เลย ถ้า100 บาทนี่ก็คือ สุกหนึ่ง20 บาทเรือ เรามีอยู่ เดือนหนึ่งก็มี5สุก20 บาท20 บาท500หนึ่งพอดี แต่มันมีอยู่เล่นนะวันนี้นะ สุกหนึ่ง5 บาทอย่าง แสดงว่าเดือนหนึ่งไม่ถึง100อันนี้ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตามยุคตามเงินเฟ้อตอนนี้เฟ้อนะ หมู่สมัยก่อนนะ1 บาท 50 ตังค์เราซื้อข้าวยำได้สมัยนี้นี่ไม่ได้แล้ว อย่างน้อยเนี่ยก็15 บาท20 บาท นี่ก็กินไม่อิ่ม เวลาเราบริจาคว่าทำอะไรก็มูลค่ามันก็จะตามยุค อย่าคิดว่าคนซอดาเกาะห์สมัยก่อนก็ซอดาเกาะห์10 บาท เราซอดาเกาะห์วันนี้10 บาทผลบุญจะเท่ากันไม่เท่าครับเพราะค่าเงินไม่เท่ากันค่าผลบุญก็ไม่เท่ากัน แต่สมัยก่อน10 บาทสมัยนี้ต้อง100นึง เราจะได้ผลบุญเท่ากับคนแต่แรก ครับขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงให้เราคิด เรื่องต่างๆเพื่อให้มันดีขึ้นกับตัวเราและก็สังคมของเราวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อันนี้ยาวเลยนี่ไม่ใช่